เอ้ยวันนี้ก๋วยเตี๋ยวแม่งไม่อร่อยเลยว่ะแม่ง ร้านนี้ไม่ดีเลยอยากกระทืบเจ้าของร้านว่ะ
ใจเย็นเพื่อน เราเก็บแรงไว้ใส่คู่อริกันดีกว่าเพื่อน
เอาเฮ้ย นั่นมันเด็กประชาชื่น เอาไงดีวะไอ้แบ็ค
เอ้ย วันนี้กูไม่อยากมีเรื่องว่ะ
มึงไม่อยากมีแต่กูอยากมี งั้นกูเอาแม่งเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยมึงอ่ะ
เอ้า มีไรวะ
มึงมาทำอะไรถิ่นกูวะ มึงห้าวมากเหรอ
พอดีกูมาส่งแฟน กำลังรอรถเมล์อยู่ มึงมีอะไรมั้ย
เด็กประชาชื่น มาเดินถนนเส้นนี้ไม่ได้เว้ย นี่ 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 นี่
เอื้อ
เอ้ย ไอ้ปิง จะไปทำมันทำไมวะ
อ้าว มันคนละโรงเรียนเว้ย อีกอย่างนี่ก็ถิ่นเรา เราต้องสั่งสอนกันหน่อย ไปเว้ย กลับโรงเรียนกัน
เคเพื่อน
ไอ้ที จำหน้ามันได้ไหมวะ
จำได้สิวะ จะให้กูลืมได้ยังไง กูยังแค้นมันอยู่เลย กูไม่เคยมีเรื่องกับมันมาก่อน อยู่ดีๆมันก็มากระทืบกู
เฮ้ย เอาไงดีวะ บุกเข้าไปข้างในเลยไหม
ใจเย็นเว้ย คนอื่นไม่เกี่ยว เดี๋ยวโดนลูกหลง
เฮ้ยปิง ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเพื่อน
โอเคเพื่อน
ไอ้โชคดีเว้ย ไป
โชคดี
เดินทางปลอดภัยนะ ไอ้แบ็คดูเพื่อนด้วยนะเว้ย อย่าไปโดนใครเขาตีนะ
เคเพื่อน
เฮ้ยแบ็ควันนี้ไปกินเหล้าร้านอาเจ๋งเปล่า
ไปดิ ไปดิเพื่อน
ได้เลย
เย้เพื่อน อย่าไปหาเรื่องเขานะเพื่อน มึงนี่ชอบมีเรื่องไปเรื่อย ไม่เว้นแต่ละวัน ชอบไปตีกับประชาชื่น
เอาแม่งเลยเว้ย
เฮ้ย นั่นมัน เด็กประชาชื่นนี่หว่า พวกมันตามไปกระทืบไอ้ปิงหรือเปล่าวะ ชิบหายแล้วงานเข้า อย่างนี้ต้องรีบไปตามพวก ต้องโทรตามพวกแล้ว ซวยแล้วมึงไอ้ปิง